สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Porntida Yangngam รหัสนักศึกษา 651216 คณะเทคนิคการแพทย์ วันนี้มานำเสนอคลิปวิดีโอในรายวิชากายวิภาคศาสตร์ เรื่องระบบหายใจในหัวข้อจมูกค่ะ Respiratory System นะคะ ระบบหายใจเป็นระบบที่สำคัญของร่างกาย ทำหน้าที่ในการนำอากาศที่มีออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายค่ะ ช่วยในการปรับอุณหภูมิและความชื้นของอากาศให้เหมาะสมกับร่างกาย รวมทั้งกำจัดสิ่งแปลกปลอมค่ะ ในที่นี้นะคะเราจะพูดถึงจมูกกันค่ะ จมูกเป็นทางเดินหายใจตอนบน Upper Respiratory Tract เป็นอวัยวะอยู่นอกช่องอกค่ะ จมูกเป็นทางเดินอากาศส่วนแรกที่นำอากาศเข้าสู่โพรงจมูก มีหน้าที่คือเป็นทางผ่านของอากาศเข้าและออกจากปอด กรองสิ่งแปลกปลอมที่มากับอากาศและรับกลิ่นค่ะ โครงสร้างของจมูกนะคะ แบ่งออกเป็น external nose ค่ะ ส่วนที่ยื่นออกจากใบหน้า 1. ส่วนที่แข็งแรง มี nasal bone 1 คู่ frontal process ของ maxilla ค่ะ 2. ส่วนที่อ่อนนะคะ มีผิวหนัง พังผืด กล้ามเนื้อ และกระดูกอ่อนค่ะ ส่วน internal nasal cavity นะคะ หรือเรียกว่าโพรงจมูก nasal cavity ค่ะ ซึ่งโพรงจมูกมี 2 ช่องขวาซ้าย แยกจากกันโดยแผ่นกั้นกลางคือ nasal septum โพรงจมูกมีขอบเขตดังนี้ ฐานค่ะ มี palatine process ของ maxilla horizontal process ของ palatine bone หลังคา มี nasal bone frontal bone cribriform plate of ethmoid bone body of sphenoid bone มีผนังด้านในค่ะ หรือเรียกว่า nasal septum ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ถ้ามีการเบี้ยว จะมีผลกระทบต่อการหายใจ สามารถแก้ไขได้โดยการผ่าตัดค่ะ ผนังด้านข้างนะคะ เป็นโพรงจมูกด้านข้าง มีสันนูนยื่นเข้าไปในช่องจมูก เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัสอากาศเรียกว่าคอนก้าค่ะ ผนังด้านข้างนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนบน superior concha ส่วนกลาง middle concha และส่วนล่างนะคะ inferior concha ค่ะ ส่วนที่เป็นแอ่งนะคะ เราจะเรียกว่า meatus ค่ะ ซึ่งจะมี 3 แอ่งนะคะ แอ่งบนนะคะ superior meatus ค่ะ แอ่งกลางนะคะ middle meatus และแอ่งล่างนะคะ inferior meatus ค่ะ ต่อมานะคะ ลักษณะเนื้อเยื่อของช่องจมูกค่ะ Vestibule area นะคะ เป็นเยื่อบุชนิด Stratified Squamous Epithelium ค่ะ มีต่อมเหงื่อและขนหยาบๆ เพราะเป็นด่านแรกที่กำจัดฝุ่นละอองและเชื้อโรคค่ะ Respiratory area นะคะ เป็นเยื่อบุชนิด Pseudostratified Ciliated Columnar Epithelium ค่ะ ซึ่งมี goblet cell นะคะ ช่วยในการสร้างมูกทำให้อากาศอุ่นและชุ่มชื้นค่ะ ต่อมานะคะ olfactory area เป็นบริเวณที่รับกลิ่นเป็นเยื่อบุชนิด pseudostratified ciliated columnar epithelium ค่ะ ซึ่งจะไม่มี goblet cell มี olfactory cell ค่ะ ทำหน้าที่แปลงกลิ่นเป็นกระแสประสาทเพื่อส่งไปที่สมอง ต่อมานะคะเราจะพูดถึงความสำคัญทางคลินิกค่ะ ซึ่งการเกิด epistaxis นะคะ จะเกิดบริเวณส่วนหน้าของ nasal septum ค่ะ มีหลอดเลือดมาเลี้ยงหลายแขนงค่ะ ถ้าเรามีการเจ็บบริเวณนี้นะคะ จะทำให้เกิดเลือดกำเดาออกค่ะ ในส่วนของโพรงอากาศรอบจมูกนะคะ เป็นเยื่อบุชนิด pseudostratified ciliated columnar epithelium การเรียกชื่อของไซนัสนะคะ จะเรียกตามกระดูกชิ้นนั้นๆค่ะ 1 นะคะ frontal sinus โพรงอากาศในกระดูกหน้าผาก 2 ethmoid sinus โพรงอากาศในกระดูก ethmoid 3 maxillary sinus โพรงอากาศในกระดูกโหนกแก้ม ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ sphenoid sinus ค่ะ โพรงอากาศในกระดูกสฟีนอยด์ หน้าที่ของโพรงอากาศรอบจมูกนะคะ 1. ทำให้เสียงก้องนะคะ 2. ทำให้กะโหลกศีรษะเบา และยังช่วยปรับอุณหภูมิและความชื้นของอากาศภายในช่องจมูก ในส่วนของความสำคัญทางคลินิกนะคะ จะเกิด sinusitis นะคะ เกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้น และก็เกิดจากการเป็นหนองภายในไซนัสนะคะทำให้รูเปิดไซนัสอุดตันนั่นเองค่ะ